Now we are breaking up เราเลิกกันเถอะ EP ที่ 9 เรื่องของเพื่อนรักทำให้นางเอกมาคิดได้ว่าไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป และเราเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้ เราทำได้แค่อยู่กับปัจจุบัน คิดถึงวันนี้ ใช้ชีวิต และรักให้เต็มที่เท่านั้นเอง นางเอกมาพบแม่พระเอกตามนัด แม่พระเอกบอกว่า เธอเป็นห่วงพระเอกที่ต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ เพราะความผิดพลาดของพ่อแม่แท้ๆของเขา และตอนนี้ถ้ามีคนรู้เรื่องผู้หญิงที่เขารักอีก เธอกลัวพระเอกจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แม่พระเอกถามว่านางเอกรู้สึกยังไงกับพระเอก นางเอกบอกว่าเธอพิสูจน์จนมั่นใจแล้ว ว่าเธอรักพระเอกจริงๆ แม่พระเอกบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ลองโน้มน้าวใจเธอดูสิ เพื่อเธอจะยอมรับความสัมพันธ์นี้ได้ เพื่อนรักกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ทุกคนพยายามขอร้องให้เธอทำคีโม แต่เธอปฏิเสธ บอกว่าไหนๆก็ไม่มีหวังอยู่แล้ว เธอขอจากไปอย่างสงบ และใช้ชีวิตให้เต็มที่ จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิตดีกว่า แม่นางเอกเห็นสามีแอบโทรหาพระเอก ก็นึกว่าสามีมีกิ๊กจึงงอนและบอกนางเอกว่าอยากหย่า แต่ขอให้นางเอกแต่งงานก่อน นางเอกจึงบอกว่าเธอมีแฟนแล้วทำให้แม่ดีใจมาก ส่วนพระเอกก็ซื้อกุหลาบสีชมพูไปฝากแม่ของเขาเพื่อขอบคุณ ที่คุยกับนางเอก แม่พระเอกปั้นหน้ายิ้มแย้ม จีซุกบอกนางเอกเรื่องที่รุ่นพี่โดฮุนชอบเธอ และพ่อของเธอก็รู้เรื่องนี้แล้วท่าทีที่เปลี่ยนไปของเพื่อนทำให้นางเอกแอบยิ้ม เซเลบชินนั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆ ตอนที่ซูวานบอกว่า ตอนนี้เขารักนางเอกมาก เซเลบชินขอร้องให้เขากลับมาหาเธอ แต่ซูวานยืนยันว่า เขาคิดกับเซเลบชินแค่เพื่อนเท่านั้น จังหวะนั้นนางเอกก็โทรเข้าเบอร์ซูวาน แล้วเขาก็ขับรถออกไปท่ามกลางสายฝน จนเกิดอุบัติเหตุ เซเลบชินโทษว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของนางเอกทั้งนั้น นางเอกกับพระเอกไปดูหนัง ทั้งคู่ได้พบกับเพื่อนของซูวานทำให้นางเอกรู้สึกว่า แม้จะอยู่กับปัจจุบัน แต่อดีตก็ยังตามมาหลอกหลอนไม่จบสิ้น พระเอกขอให้นางเอกพาไปพบแม่ของเธอ เพื่อเผชิญกับอุปสรรคอีกด่านหนึ่ง จีซุกขอให้รุ่นพี่โดฮุน แกล้งทำเป็นแฟนเธอเพื่อหลอกพ่อสัก2 เดือน จนกว่าจะจบงานที่ปารีสรุ่นพี่ยอมตกลงด้วยความเต็มใจ ขณะกำลังจะกลับ จีซุกเห็นสามีเพื่อนรักมาขอลาออก เพื่อไปดูแลภรรยาที่ป่วยหนัก จีซุกกลับมาต่อว่านางเอกด้วยความน้อยใจ ที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเธอ ซูโฮสามีเพื่อนรักเปลี่ยนไปทันทีที่รู้ว่าภรรยาป่วย พอลาออกจากงานเขาก็มาดูแลภรรยา คุกเข่าขอโทษที่เขาเห็นแก่ตัว ไม่ได้ดูแลเธอให้ดีตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกคนพยายามทุกทาง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเพื่อนรัก จีซุกจะติดต่อหมอที่ดีที่สุดมารักษาเพื่อนรัก และให้นางเอกพยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อน ให้ยอมรักษาตัวให้ได้ ส่วนรุ่นพี่โดฮุนก็อนุญาตให้ซูโฮลาหยุดไม่มีกำหนดเพื่อดูแลภรรยาให้เต็มที่ที่โรงเรียนจัดงานเกษียณให้พ่อของนางเอกและคุณครูที่โรงเรียนพ่อนางเอกขอให้พระเอกมาถ่ายรูปให้นางเอกจึงได้โอกาสพาพระเอกมาแนะนำตัวกับพ่อแม่ด้วยเซเลบชินมาหาแม่พระเอกเพื่อคัดค้านไม่ให้พระเอกคบกับนางเอกเธอบอกว่าเพราะนางเอกโทรหาซูวานทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุแม่พระเอกบอกว่าถึงยังไงพระเอกกับนางเอกก็ต้องเลิกกันอยู่ดีตอนแรกทั้งพ่อและแม่ของนางเอกพอใจและปลื้มในตัวพระเอกมากแต่พอรู้ว่าพระเอกเป็นน้องชายของซูวานท่าทีของพ่อแม่ก็เปลี่ยนไปทันทีพวกเขาก็เหมือนคนส่วนใหญ่ที่คิดว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเคยคบกับพี่ชายแล้วมาคบกับน้องชายอีกเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างมากในสังคมพระเอกกับนางเอกคุยกันเรื่องความรักของพวกเขานางเอกบอกว่าเธอรู้ว่าความรักของเธอมีอุปสรรคแต่ไม่คิดว่าจะมากมายและยากถึงขนาดนี้เล่นเอาแทบหมดพลังเลยทีเดียวพระเอกให้กำลังใจ ว่านางเอกรับมือกับปัญหาได้ดีกว่าที่เขาคิดแล้วเขาก็ชาร์จพลังให้นางเอกด้วยการกอดแน่นๆและบอกว่าผมรักคุณนะนางเอกให้จีฮยองคอยช่วยงานโซยองแต่เขาก็ต้องออกไปหาฮเยรินเซเลบจอมหญิงจนโซยองต้องทำงานคนเดียวจีฮยองอ้างว่าเพราะต้องการช่วยโซยองเขาจึงต้องออกไปหาฮเยรินและบ่นว่างานประจำนี่ไม่เหมาะกับเขาเลยโซยองบอกว่าเธอต้องทำงานหลังขดหลังแข็งในแต่ละวันส่วนเขาพอถึงเวลาก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วดังนั้นอย่าเอาเธอเข้ามาอ้างเพื่อทำตามใจตัวเองเลยผอ.ฝ่ายจัดการไม่ยอมรับที่นางเอกเสนอให้มีการเพิ่มไซส์เสื้อผ้าให้หลากหลายเพื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้านางเอกบอกว่าถ้าผอ.ไม่อนุมัติเธอจะเข้าไปคุยกับประธานเองผอ.จึงจำเป็นต้องเซ็นยินยอมเพราะจริงๆเขารู้ว่าคำขอของนางเอกมีเหตุผลแค่เขาไม่ชอบใจนางเอกเท่านั้นพระเอกมากินข้าวกับแม่เขาหวังว่าแม่จะยอมรับนางเอกในสักวันพระเอกบอกแม่ว่าเขาอยากเปลี่ยนแนวจากถ่ายเสื้อผ้ามาถ่ายรูปคนบ้างเพราะที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกมาตลอดไม่เคยรู้สึกว่ามีที่ไหนเป็นที่ของตัวเองจนอยู่ได้อย่างสบายใจเขาอยากรู้จักและเข้าใจความคิดของผู้คนมากขึ้นแม่พระเอกบอกว่าเขาพูดเหมือนจะแต่งงานกับนางเอกพระเอกตอบว่าถ้านางเอกต้องการเขาก็จะแต่งแม่พระเอกอึ้งไปในที่สุดก็บอกว่าให้พระเอกชวนนางเอกมาที่บ้านและยิ้มอย่างน่าสงสัยนางเอกเอาชุดสวยๆเพื่อนรักที่ใส่ไม่ได้แล้วมาปรับแก้ใหม่โดยมีจีซุกเป็นผู้ช่วยเพื่อนรักสวมชุดสวยๆที่เพื่อนทำให้อย่างมีความสุขเธอตัดสินใจที่จะเข้ารับการรักษาเพื่อให้ได้อยู่กับทุกคนได้นานมากขึ้นความรู้สึกที่ต้องเสียเพื่อนไปก่อนวัยอันควร ทำให้จีซุกเศร้ามาก รุ่นพี่โดฮุนปลอบว่า ความรักมีหลายแบบ การปล่อยให้คนที่เรารักจากไปอย่างสงบ ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่ง จีซุกขอซบไหล่รุ่นพี่โดฮุน ทั้งคู่ไม่รู้ว่าท่านประธานพ่อของจีซุกมาเห็นภาพนั้นเข้าพอดี วันต่อมา รุ่นพี่โดฮุนถือดอกไม้มาให้จีซุก เขาอวดทุกคนไปทั่วว่ามาหาจีซุก แต่พอเห็นท่านประธาน รุ่นพี่กลับบอกว่ามาเรื่องงาน และยื่นดอกไม้ให้ท่านประธานซะงั้น ท่านประธานเรียกรุ่นพี่เข้าพบ และถามเรื่องรุ่นพี่กับจีซุกหลอกว่าคบกันอยู่ รุ่นพี่ที่โกหกไม่เก่งจึงได้แต่ยอมรับ แต่พอท่านประธานถามว่าจริงจังกับจีซุกแค่ไหน รุ่นพี่ก็ตอบว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อจีซุกเป็นเรื่องจริง 100% และเคยสารภาพรักไปแล้วด้วย แต่ถูกจีซุกปฏิเสธ ท่านประธานถูกใจรุ่นพี่มาก จนยอมให้รุ่นพี่คบกับจีซุก แถมยังเชียร์ให้รุ่นพี่ไปตัดผมใหม่ เพื่อให้เหมือนนายแบบที่จีซุกชอบด้วย เพราะต้องทำไซส์เสื้อเพิ่ม ทำให้ทีมของนางเอกวุ่นมาก แต่จีฮยองก็ยังทำตัวเป็นคุณชาย ที่หยิบจับอะไรไม่เป็นเหมือนเดิม แถมพอเห็นว่าโกดังมีงานเยอะ เขาก็เตรียมชิ่งหนีทันที จนโซยองที่ต้องทำงานคนเดียว ต้องบังคับให้เขาหัดทำงานสักที นางเอกมาถึงบ้านแม่พระเอกก่อน แม่พระเอกแกล้งให้นางเอกได้เห็นห้องของซูวาน ที่มีรูปคู่ของเขากับพระเอกอยู่ แม่พระเอกบอกว่า จะให้เธอลืมลูกชายของตัวเองคงเป็นไปไม่ได้ พระเอกก็คงไม่มีวันลืมพี่ชายของตัวเองเหมือนกัน ความรู้สึกและความทรงจำของทุกคนที่มีต่อซูวาน ก็จะคอยหลอกหลอนนางเอกไปตลอดเหมือนกัน และต่อว่าอย่างผู้ดีว่า ถ้าคุณเลือกจะอยู่กับแจซุก คุณก็ต้องทนเรื่องพวกนี้ให้ได้ คุณต้องหน้าหนา ทำเป็นเหมือนเรื่องพวกนั้นไม่สำคัญ คุณทำได้ไหมคะ คำพูดของแม่พระเอกกระทบความรู้สึกของนางเอกอย่างมาก พอพระเอกมาถึง นางเอกจึงขอตัวกลับบ้านทันที พระเอกเห็นห้องซูวานเปิดอยู่ เขาก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แม่พระเอกพูดว่า เธออยากรู้ว่านางเอกจะกล้าทิ้งซูวานไว้ข้างหลังได้ไหม และเธอก็รู้แล้วว่านางเอกไม่มีวันก้าวผ่านเรื่องนี้ไปได้ พระเอกวิ่งตามนางเอกออกไป และบอกเธอว่า ผมรู้ครับว่าคุณรู้สึกยังไง ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ครับ อยู่กับผมเถอะนะ พระเอกพานางเอกไปที่สตูดิโอถ่ายภาพของเขา นางเอกบอกว่าแม่ของพระเอกพูดถูก เธอคิดว่าจะทำใจยอมรับได้ แต่ความจริงไม่ใช่เลย แต่พระเอกพูดว่า ถ้าท่านไม่ยอมรับคุณ ผมก็คงทำอะไรไม่ได้ครับ แต่ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ผมก็ไม่มีวันเลิกกับคุณ ยองอึน นางเอกน้ำตาคลอ เธอนึกถึงคำพูดของแม่พระเอกที่บอกว่า พวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเสียลูกไปแล้วคนหนึ่ง ฉันทนดูลูกอีกคนมีความสุข กับผู้หญิงที่พรากลูกของฉันไปไม่ได้หรอกค่ะ นางเอกร้องไห้บอกพระเอกว่า เธอเสียใจจนอยากลบวันเวลา2 เดือน ที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนออกไปซะ และพูดว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันเสียใจกับช่วงเวลา ที่เคยมีร่วมกับพี่ชายคุณ ฉันรักคุณขนาดนั้นเลย ฉันถึงรู้สึกผิดหวังมาก พระเอกเข้ามากอดเธอไว้ และนางเอกก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจ แล้ว EP ที่ 9 ก็ตัดจบลง